รอสองคนนั้นหลงป่าแล้วโพ พี่เด้อเสื้อเหลืองอยู่พี่เด้ออย่าลงไปพุ่นไหน เห็นหัวตะคุ่มตะคุ่มมา เดินทางขึ้น ภูเหล็กไฟ เพราะเขาอยากขึ้นไปดู ว่ามันอยู่แบบไหนไปแบบไหน นี่ค่ะ จุดเดินป่า มันบังเอิญไม่ได้เตรียมอะไรเลย มาแล้วค่ะก็ชวนก็เลยมาค่ะ
แดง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 
ฮะสิบจีมายัง
ทุกที่คือรันเวย์เพราะฉะนั้นเราต้องมาดเท่ตลอดเวลา
<laughs>
เราจะไม่เซให้ใครเห็นเป็นอันขาด
ถ้าไม่เมา <laughs> ถ้าไม่เมาโบเชเตี้ย
บอเซ่บอเซ่
นี่เดอันนี้นะกินสาบเสือนี่ดม ดม
อันนี้ดอกสาบเสือเหรอ
เออ
สาบเสือนี่เขาว่าเฮ็ดอย่างเนี่ย
สาบเสือ มันก็คงเป็นยาละ
มันกันอะไรได้สักอย่างไม่ใช่เหรอ
ดมเด้ นะเห็นไหม
เออ
สาบเสือต้องภูเขาอ่ะเนี่ย
เออมัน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 ดอกช่วยอ่าช่วยไป search ใน Google หน่อยดิสาบเสือนี่มันกันอะไรได้เนี่ย อืมกลิ่นมันแบบอือหือมันคือสุดยอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้ชิบจีดมดิ
ช่วยไป search ใน Google หน่อยนี่ดอกเนี่ย
แต่ยายเรียกสาบเสือนะแต่เขาไม่รู้เพราะว่ามันกลิ่นมันหึ่นไหม เนาะ
ดอกอะไรน้องนิวแต่แต่ตัวมันเหมือนหนอนอ่ะนะตัวมันเหมือนหนอนเห็นไหมเนี่ย
ชิบจีเนี่ย ชิบจี ดมดมดม
จะดมทำไมแม่
ตัวตัวเออตัวนี้มันเหมือนหนอนเห็นไหม
อ้าวดมเบิง
ตัวมันเหมือนหนอนอย่างเงี้ย
อืมกลิ่นมันฉุน กลิ่นมันฉุนมาก
ชายห้ามเลือดใช่ไหม น้าแหวงสมังสะกดรอยตามมาติดๆถึงว่าคนของเฮียลดลงเพราะน้าแหวงสะกดรอยตามนี่ยังไงต้องหนีไป
อืม
หนีไปหนีไปพวกเรา หนีไป
ครับผมดีที่มันขึ้นโทรศัพท์
หนีไป หนีไป
เดชแนลไลฟ์สดก็มีขึ้นตลอดเด้
ผู้ร้ายตามมาแล้วพวกเราหนีไปหนีไป
ขวบขึ้นไม่ยาก
หนีไป
มันเดินง่ายอยู่ชั้นสามใช่ไหมแม่ตรงเนี้ย
จ้ะ
สาบเสือเป็นอีกแบบค่ะเอานี้ต้นอะไรเจ๊ผม
นี่สาบเสือนี่อันนั้นก็สาบเสือเหมือนกัน
นั่นเหรอ
นี่สาบเสือบ้านเฮาอันนี้
อ๋ออันนี้สาบเสือนี่ปกติอยู่แล้วนี่เคยเจอนี่สาบเสือก็คือสาบเสือ
บ้านเฮาเออ ดอกหญ้าขี้ไก่เขาเอิ้น
อ๋ออยากกินไก่
หญ้าขี้ไก่ ยายเรียกไหม
เก้า ครับ
ห้ามเลือดจ้ะห้ามเลือด
แล้วนี่จะข้ามได้ไหมเด็กนะสิบจีคิดดูเด้ เจ๊ นี่เด็กจะข้ามได้ไหม
ก็มุดไปสิจ๊ะ นี่ ต้นไม้ต้นใหญ่นี้ขอหรือยังในขออนุญาตข้ามนะครับผม
โอ้ยไม่ยังวะ
ตรงนี้มันเป็นทางน้ำเหรอเนาะยายเนาะ
จ้าทางน้ำ
น่าจะเป็นหน้าฝนตรงนี้เป็น
หน้าฝนน้ำมันจะเซาะลงมามันก็เป็นร่อง
จะเห็นรากมันลอยต้นไม้รากมันลอยขึ้นมา
เออ
ตรงนี้เป็นทางน้ำไง
สังเกตเราก็มีสิบปีแล้วก็มี
คนเราเดินขึ้นมาก็เดินเดินขึ้นมาตามทางน้ำ
พี่เดย์ ผมไม่ต้องห่วงผมไม่เหนื่อย
แต่หน้าแล้งก็เดินขึ้นมาตามทางน้ำก็จะเห็นเป็นทางเหมือนกับว่าเหมือนกับว่ามีคนเดินเนี่ยที่จริงแล้ว
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเมื่อยไหมไม่เมื่อย
เกือบหมดแล้วนะ
ไม่มันเป็นทางน้ำทางน้ำไหลแค่หน้าฝน
บอลขวดน้ำมันรั่ว เด้
เหลือโอ้โหป้าดอนบอกไปต่อ
กลุ่มหลังท้ายเพิ่งมาถึงนะ
โอ้ย
ต้อง
ปะดอนปะดอนดูดิอ่อนแอไหมดูดิ
สู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
โอ้โหตายแล้วนี่
ตอนนี้มีป้าดอน
สภาพ สภาพ
ป้าดอน
อยู่ที่ที
ตามม็อบ่
สุดลงไม่น่าเสียใจ
ป้าถอน
สภาพ
ป้าจำลองโอ้โหเรามีไกด์เยอะนะครับไม่ต้องห่วงครับ
อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม
อันนี้คือเรามาส่งก็แล้วก็เราเดินเรากลับไปแล้วไปโชคดีนะ
ที่เหลืออยู่ที่ไก่ทั้งสิ้นเลยครับ
ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วนวนเมาโซเซ
ไปนี่เราก็เราก็หวังจะเจอ
ร่างที่ไร้
สิงโต
อย่าแพ้คนแก่
วิญญาณเหมือนหุ่นไล่กา
ป้าดอนป้าถอนดูน้องเนี่ยเป็นคนที่
จริงๆเนี่ยผมอ่อยให้จริงๆเนี่ยผมไหว
แข็งแรงมาก
คุณดังคลื่นใต้น้ำ
เนาะน้ำผมยังไม่ดื่มเลย
มันบ่ได้เมื่อยบ่ได้อย่างไรร้องเพลงมันตลอด
ในทะเล บางครั้งคลื่น
ดูดู
บางครั้งลง
ดูเดชายังมีเสียงร้องเพลงได้เลย
คือขนาดบัดลงนี่ละ
ดวง
แต่เบิ้ง
ลงลงอันตรายนะ
ดี
อ่า
ยินดีดวงอับช่างมัน
ลงมันอันตราย
ไปนั่งเบาะหลังสุดเลยนะเพราะว่าพวกพี่เดย์คงไม่ได้ลงรถแล้วแหละ
พรหมท่านลิขิตไว้ให้ เป็น
ไม่เป็นไร
สามสิบลิขิตฟ้า
เรามี
จะสุดต้อง
นายพรานประจำหมู่บ้าน
แน่
ฝ่าฟัน
นะครับ
พี่เจบอกว่าป้าจำลองสู้
ต้องสู
ทางมา
สู้
้
ฮะ
ต้องสู้ถึงจะชนะ
พี่เจเจบอกป้าจำลองสู้สู้
ตาสู้
เออสู้อยู่แล้วป้าจำลองแกไม่เหนื่อยนะ
ดู ไม่
ยังไงอ่ะ
ป้าจำลอง ที่
ต้อง
ชัน
ที่แก
สู
มาก
มาช้าเนี่ยเพราะต้องดูแลพี่เดย์กับสิบจีเขา
้ ต้องสู้ถึงจะชนะ
เว้อ
เออ
ว้าวเนาะ
แกเดินริ้วริ้วริ้วเลย
ดูแลเนาะเป็นห่วงเฮ้ย
นั่นนั่นเนี่ย หวานเจี๊ยบ
<laughs>
ไปเดิน
ไม่มีเสียงหอบเลยน้องหวาจริงๆ
ไอ้หวาดูแลกำนันหนึ่งด้วย
ไม่หอบเลย โอ้ยจากสิบเพลงขอมาทีละหิวหอยบอก
นี่เรามาหาของป่านะมาหา
อืม จีหอย
หิวหอยนะหิวหอยนะฟังหิวหอยกันนะทุกคนนะ
<laughs>
หิว หอย หอยหอยหอยอร่อยหอยขม หิว ต้องหอยนางรม นิยมหอยกาบ หอยลายหอยว่า เพียงได้เห็นโอ้โหหอยแคลงเลือดยังแดงน่า
นี่
ดู
เวลากลัวกลัวจะหลงทางเขาก็
หอย แคลงกู น่ากิน
เขาจะเขาจะก็จะถากไม้ไว้เป็นเป็นอันนี้
อยากลอง นั่งมองดูหอย อยากจะลอยลงคลอง หอหอยมาดองหอยกระป๋องไม่เหี่ยว หอยหอ เป็นยังไงที่ในหอยหอย หอยมาหอยหน่อย
เห็ดกระด้างบ่มีบ่
หน่อยให้หอย
โอ้ขอนมันอันนั้นเบิดแล้วเนาะ
หอยน้อยโหมานำ หอยงามก็น่า หอยต้องแพงต้องกิน หอยต้องกิน ต้อง ต้องค่อยๆลงงม ลำหอยประดม เรา
ดูรองเท้ายายเลย
หอยแล้วเราก็อย่าไปกิน
ขึ้นเขาดู ไม่ได้ตั้งใจนะ เออคันคายแท้ได้ แขนก็
น้องผม
ชูแขน
ก็ตามวันวัน นะฮะ เหมือนจะกลั้นใจตายใจจะขาด เงี้ยวเอ้ย ใจจะขาด แล้วเออ มองก็ดับไฟนอน กอดหมอน นึกแล้วนอน หลับตา ตรงนั้นนวล ตรงนั้นนิ่มตรงนี้หา โอ้ย ใครจะมา ลงจากเขาก่อน ก่อนจะพาไปล่องใต้พาลงจากเขาก่อน ดำดูปากการัง ที่จะพาน้องตกมึกตอนดึกและทุกวัน แล้วมานั่งชมจันทร์ ด้วยกันสองคน ที่จะพาน้องไปลานั่งลุงโนรา
ค่ะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ
เริ่มจะคลา
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สืบสานประเพณี
บ๊ายบาย
ไปขอพรให้ใคร เข้าใจว่าเจดีย์